คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นซองเลขดับล่างอาจารย์ชัย ในงวดที่แล้วให้เลข6เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข6ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข7เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข7จะดับผ่านในงวดนี้ไหม คำเตือน ก่อนจะนำเลขดับไปใช้งาน โปรดพิจารณาให้รอบคอบอย่างถี่ถ้วน หากได้เลขดับไปชนกับเลขเด่น ให้ยึดเลขเด่นเป็นหลักก่อนนะคะ ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างสิงโตเงิน ในงวดที่แล้วให้เลข8เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข8ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข5เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข5จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างอาจารย์เบียร์ ในงวดที่แล้วให้เลข4เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข4ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข0เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข0จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างอาจารย์ห่วง ในงวดที่แล้วให้เลข6เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข6ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข8เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข8จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างเงินแสน ในงวดที่แล้วให้เลข7เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข7ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข8เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข8จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างขันเทพ ในงวดที่แล้วให้เลข3เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข3ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข7เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข7จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างลาภลอย ในงวดที่แล้วให้เลข3เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข3ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข7เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข7จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างมารวย ในงวดที่แล้วให้เลข8เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข8ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข0เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข0จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างอาจารย์เป้า ในงวดที่แล้วให้เลข7เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข7ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข8เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข8จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างดาวใต้ ในงวดที่แล้วให้เลข6เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข6ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข1เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข1จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างคำนวณเลขลับ ในงวดที่แล้วให้เลข1เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข1ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข5เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข5จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างเลขท้าย2ตัว ในงวดที่แล้วให้เลข4เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก50งวดนี้เลข4ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข5เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข5จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างอาจารย์ดนุ ในงวดที่แล้วให้เลข 6 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้เลข 6 ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 0 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างณลำปาง ในงวดที่แล้วให้เลข 6 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้เลข 6 ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 8 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 8 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างเจ๊หมวย ในงวดที่แล้วให้เลข 6 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้เลข 6 ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 7 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างทันใจ ในงวดที่แล้วให้เลข 9 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้เลข 9 ดับผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 7 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างวัดความแม่น ในงวดที่แล้วให้เลข 0 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้หลุดเลข 0 ดับไม่ผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 6 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 6 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นซองเลขดับล่างสายลม ในงวดที่แล้วให้เลข 5 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง ผลออก 50 งวดนี้หลุดเลข 5 ดับไม่ผ่าน สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลข 6 เป็นเลขดับ2ตัวล่าง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 6 จะดับผ่านในงวดนี้ไหม ทีนี้เรามาสรุปเลขดับ2ตัวล่างในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ รวมเลขดับ2ตัวล่างจากทุกซองในคลิปวิดีโอนี้จะมีเลข 0 1 5 6 7 และ 8 จะเหลือเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้เป็นเลข 2 3 4 และ 9 ถ้าเลขดับไม่หลุด เลข 2 เลข 3 เลข 4 และเลข 9 จะเป็นเลขมาครบ2ตัวล่างในงวดนี้ค่ะ ทีนี้แอดมินจะเอาเลขเด่นมาครบ2ตัวล่างจากในคลิปนี้ มาจับเป็นชุดเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ จะได้เลข 2 3 2 4 2 9 3 4 3 9 และ 4 9 สรุปแนวทางจากเลขดับในคลิปนี้ เราจะได้ชุดเด่น2ตัวล่างทั้งหมด6ชุดค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ